สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆที่รักเครื่องเสียงทุกท่านนะครับ ร้านเครื่องเสียงสุทินซาวด์นะครับผมวันนี้วันที่ 19 ตุลานะครับ 2563 นะครับผม วันนี้ก็มีเครื่องเสียงนะครับมือ 2 เข้ามาเพิ่มนะครับผม มี cross EQ นะครับแล้วก็ power นะครับผม มีทั้ง bipolar ทั้ง MOSFET นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผม เดี๋ยวจะมาเริ่มแรกนะครับผมเริ่มตัวแรกเป็นของ Jumper นะครับผมเป็น cross 3ทางนะครับ cross 3ทางของ Jumper นะครับผมเป็นรุ่น CE 2 3 4 XL นะครับ ตัวบนนะครับตัวบนสุดนะครับ CE 2 3 4 XL นะครับผม XL เป็นรุ่นใหญ่นะครับ ตัวนี้ 3 ทางได้ 2 ทางได้นะครับผมสภาพ พอได้อยู่นะครับผม อาจจะมีรอยนะครับอาจจะมีรอยนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ 3 ทางได้ 3 ทางได้ 2 ทางได้นะครับข้างหลังก็จะเป็นแจ็ค XLR นะครับผม 2Y 3Y นะครับราคา 1,900 บาทรวมส่งนะครับผม 1,900 รวมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางบวกอีก100 บาทนะครับ สำหรับคอร์ส3ทางนะครับผม ตัวที่ 2 เป็น EQ นะครับ EQ ของ Art นะครับผม เป็นรุ่น 355 นะครับ 355 31 แบนนะครับผม 31 ก้านนะครับ 2 ชั้นนะครับผม เป็นสไลด์สั้นนะครับ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของ Art จะเป็นแบรนด์ของ USA นะครับ เป็นของแท้นะครับผม ภายนอกอาจจะมี ตำหนินิดนึงนะครับผมอาจจะมีสนิมขึ้นนิดนึงนะครับ ของนอกแท้อาจจะมีสนิมนะครับผม <laughs> ข้างในเดิมๆนะครับข้างในสวยนะครับผมข้างนอกก็อาจจะมีรอยนะครับผมมีรอยมีสนิมขึ้นนิดหน่อยนะครับ ภายในสวยนะครับผมภายในเดิมนะครับ ข้างหลังใช้เป็น XLR นะครับผมแล้วก็แจ็คโฟนนะครับ แล้วก็มีแจ็ค RCA นะครับผมแจ็คดอกบัวนะครับ ใช้ได้ 3 แบบนะครับผม ฝั่ง A ฝั่ง B นะครับ เป็นของนอกนะครับผมใช้ไฟ 230 ใช้ไฟ 230 โวลต์นะครับผม ก็ใช้ไฟบ้านเราได้เลยนะครับเสียบปลั๊กได้เลยนะครับผม ของนอกเสียงดีนะครับ ราคา 4,900 รวมส่งนะครับผม 4,900 บาทรวมส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางบวกอีก100 บาทนะครับผมของอาร์ตนะครับ แบรนด์จะอยู่ทางขวานะครับผมอาร์ตนะครับ เผื่อพี่เพื่อนๆนะครับผมหาของนอกนะครับเสียงดีนะครับผม แต่อาจจะ ภายนอกอาจจะตำหนินิดนึงนะครับผมอาจจะมีสนิมนิดหน่อยนะครับ ภายในสวยนะครับผม ตัวต่อไปเป็นของ BSS นะครับผม BSS นะครับเป็นรุ่น FCS 966 นะครับผมตัวนี้เป็นของก๊อปนะครับ เป็นของลอกเลียนแบบนะครับผมสไลด์ยาว2ชั้นนะครับ31 แบนนะครับผม ทางขวาก็จะมีคัด low pass high pass นะครับ ตัวนี้ราคา 2,200 รวมส่งนะครับผม 2,200 รวมส่งนะครับ ข้างหลังก็จะใช้เป็น XLR นะครับผมแล้วก็แจ็คโฟนนะครับ ฝั่ง A ฝั่ง B นะครับผม ใช้ไฟ 220 ได้เลยนะครับเสียบปลั๊กบ้านเราได้เลยนะครับผม ตัวนี้ก็จะใหม่หน่อยนะครับ แต่ว่าเป็นของก๊อปนะครับผมเป็นของลอกเลียนแบบนะครับ ราคา 2,200 รวมส่งนะครับผม เก็บเงินปลายทางบวกอีก100 บาทนะครับ ตัวต่อไปนะครับผมตัวต่อไปเป็น power amp นะครับ เป็น ตัวนี้หน้าแท่นจะเป็นของ PS Sound นะครับผม PS Sound นะครับ 8,500M นะครับผม 8,500M Stereo นะครับ ไฟวิ่งขึ้นปกตินะครับผมแต่ว่าเลนข้างหน้านะครับมันจะมีเลนนะครับผมเลนหลุดออกไปนะครับ จะเหลือแต่เฉพาะไฟ LED วิ่งนะครับผม ตัวนี้ภายใน ตัวนี้เดิมเฉพาะหม้อแปลงนะครับผม เดิมเฉพาะหม้อแปลงนะครับ ภาคขยาย ถูกดัดแปลงเรียบร้อยนะครับผม ดัดแปลงเรียบร้อยนะครับ ตัว C ลูกใหญ่นะครับผม C อยู่ อาจจะมองยากนิดนึงนะครับผม มี C อยู่2ลูกนะครับผมลูกใหญ่นะครับหม้อแปลงเดิม C เดิมนะครับผม ภาคขยายโดน modify แล้วนะครับผมเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ มีพัดลมใหญ่อยู่2ตัวนะครับผม หน้าหลังนะครับ ภาคขยายจะเป็นท่อนะครับผมท่อนะครับ ไดขับจะอยู่ตรงข้างนะครับผม เป็นสเตอริโอนะครับฝั่งนี้ก็จะมี ป้องกันลำโพงนะครับผม ใช้งานได้ปกตินะครับผมตัวนี้ราคา 4,800 บาทนะครับ 4,800 บาทรวมส่งนะครับผม ข้างในอาจจะ เก็บสายไม่ค่อยสวยนะครับแต่เสียงดีนะครับผมเสียงใช้ได้นะครับ ไม่จีไม่ฮัมนะครับผมขับ sub ขับกลางขับ sub ได้นะครับผม18ถ้าวัตต์ไม่เยอะมากก็ได้นะครับผมค่าละ2นะครับ ขับเสียงกลาง15นิ้วก็ได้ค่าละ2นะครับผมค่าละ2ค่าละ3ได้นะครับขึ้นอยู่กับกำลังวัตต์นะครับ ขึ้นอยู่กับกำลังวัตต์ของ ดอกลำโพงนะครับผมและการโหลดลำโพงนะครับ เดี๋ยวจะ test เสียงให้นะครับผม ตัวนี้หน้าแท่นน่าจะ 1 2 3 4 เดี๋ยว วัดให้แป๊บหนึ่งนะครับผมหน้าแท่นสูง7นิ้วนะครับสูง7นิ้วนะครับผม ตัวนี้ลึก17หรือ19นิ้วนะครับผมความลึกนะครับ เดี๋ยวจะ test เสียงให้นะครับผมฝั่ง A นะครับ ฝั่ง B นะครับผม เสียงดีนะครับผม ราคาไม่แพงนะครับ 4,800 บาทรวมส่งนะครับผมเก็บเงินปลายทางบวกอีก100 บาทนะครับ สำหรับตัว PS Sound นะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูข้างหลังของแต่ละแท่นนะครับผมขอตัวไปตัวต่อไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะย้ายตัวต่อไปก่อนนะครับผม ตัวต่อไปเป็นของประดิษฐ์นะครับผมประดิษฐ์ชารอนนะครับ ประดิษฐ์ชารอนจะเป็น MOSFET นะครับผม เป็น MOSFET นะครับ ของประดิษฐ์หน้าเทานะครับผมตัวนี้จะเป็นรุ่น อยู่ข้างล่างนะครับ PCE นะครับผม 688B นะครับ ตัวนี้ไส้ไม่เดิมนะครับผม ไส้ไม่เดิมนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูข้างในนะครับผม ข้างใน MOSFET นะครับผมเป็น MOSFET นะครับข้างละ8คู่นะครับผม เดิมๆรุ่นนี้เดิมๆของรุ่นนี้จะมีข้างละ4นะครับข้างละ4คู่นะครับผม ตัวนี้ ของลูกค้านะครับดัดแปลงเพิ่มนะครับผม modify เพิ่มนะครับ เพิ่มหม้อแปลงนะครับผมเพิ่มหม้อแปลงลูกใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่ม MOSFET เข้าไปนะครับผมจากเดิมมี4คู่นะครับ ก็เพิ่มไปอีกเท่าตัวนะครับผมก็คือเพิ่มไป เป็น8นะครับข้างละ8นะครับผมซ้ายขวานะครับ เป็น8ข้างละ8คู่นะครับผม สองข้างก็16นะครับ16คู่นะครับผม เสียงดีนะครับเป็นของ ประดิษฐ์นะครับประดิษฐ์ชาลอนนะครับ ตัวนี้ modify เพิ่มนะครับผมไดเดิมนะครับ ชุดไดขับจะเป็นใช้ชุดไดเดิมนะครับผม ตัว C นะครับมี C อยู่4ลูกนะครับผม C ก็เดิมนะครับ หม้อแปลงเพิ่มใหญ่ขึ้นนะครับผม หม้อแปลงลูกใหญ่ขึ้นนะครับ หนักนิดนึงนะครับผม แล้วก็เพิ่มตัว MOSFET เข้าไปนะครับ MOSFET จานบินนะครับผม ตัวนี้เสียบปลั๊กนะครับผมเสียบปลั๊กพัดลมจะ standby นะครับพัดลมจะทำงานเบาๆนะครับ ก็คือพัดลมจะทำงานนะครับผม ทำงาน standby รอนะครับ ไม่หมุนเร็วนะครับผมหมุนเบาๆนะครับ พอเราเปิดสวิตช์ถึงจะหมุนเร็วนะครับผม เขาออกแบบมาแบบนี้นะครับผมพัดลมไม่ได้เสียนะครับ พอเปิดสวิตช์ถึงจะ speed นะครับผมพัดลมถึงจะ speed นะครับ หน้าแท่นจะมีไฟนะครับผม พัดลมหน้าแท่นจะมีไฟนะครับผม คำว่าประดิษฐ์ชาลอนนะครับไฟวิ่งซ้ายขวานะครับผม สวยนะครับ เดี๋ยวจะ test เสียงให้นะครับผมฝั่ง A นะครับ แรงเหมือนกันนะครับผม ฝั่ง B นะครับ ตัว volume ตัวนี้จะเป็นมีเนียมนะครับผมไม่ใช่พลาสติกนะครับ จะเป็นมีเนียมนะครับผม พัดลมอาจจะดังนิดนึงนะครับผมขอปิด เครื่องแป๊บนึงนะครับ ตัวนี้ราคา 12,000 บาทรวมส่งนะครับผมตัว ประดิษฐ์หน้าเทานะครับ 12,000 บาทรวมส่งนะครับผม หม้อแปลงใหญ่นะครับหม้อแปลงใหญ่นะครับผมขับ18ข้างละ2-3 ดอกได้นะครับขึ้นอยู่กับกำลังวัตต์นะครับผมขับเสียงกลางก็ได้สบายนะครับ ขับซับก็ได้นะครับผม ข้างละ2-3 ดอกได้นะครับขึ้นอยู่กับวัตต์ของลำโพงนะครับผม แม่เหล็กก้อนเดียวแม่เหล็ก2ก้อนนะครับ ตัว MOSFET ตัวนี้สวยนะครับสภาพภายในก็สวยนะครับยังสวยอยู่นะครับผม ตัวนี้เป็นหน้าแท่นจะเป็นรุ่น 688B นะครับผม แต่ว่าไส้ในไม่ใช่นะครับไส้ใน modify เพิ่มนะครับผม เฟสจะมีทั้ง BUZ แล้วก็ 10N10 นะครับผม 10N20 นะครับผม ก็มีทั้ง BUZ นะครับผมเกรดเดียวกันนะครับใส่รวมกันได้นะครับผม เสียงดีนะครับเผื่อพี่ๆเพื่อนๆนะครับหา แอม MOSFET นะครับผม MOSFET จานบินนะครับ MOSFET เหล็กนะครับผม ใช้งานนะครับ สภาพสวยนะครับผมไดสวยๆนะครับไดขับก็สวยอยู่นะครับผม ชิ้นต่อไปเป็น ของ วิทยาซาวนะครับ วิทยาซาวก็ แบรนด์มาจากชัยภูมินะครับผมวิทยาซาวนะครับ ตัวนี้น่าจะเคยได้มา1แท่นหรือ2แท่นนะครับผมสำหรับของวิทยานะครับ ตัวนี้เดิมๆนะครับผมภายในเดิมๆนะครับไม่มีการดัดแปลงนะครับผม เดี๋ยวผมขอต่อสายลำโพงแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูไส้ในของวิทยาก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยลองเสียงนะครับ หม้อแปลงลูกใหญ่นะครับผม หม้อแปลงของ TRON นะครับผม Tron นะครับหม้อแปลงคุณภาพนะครับผม ลูกใหญ่นะครับหม้อแปลงลูกใหญ่กว่าของประดิษฐ์นะครับผม C มีอยู่4ลูกนะครับ C ลูกใหญ่นะครับ4ลูกนะครับผมเต็มฝานะครับ แท่นสูง7นิ้วนะครับผมข้าวปลาก็เต็มกล่องนะครับเกือบติดฝานะครับผมข้าวปลานะครับ ตัวขั้วห้ามจับนะครับผมมีกระแสนะครับมีกระแสไฟนะครับผม ฝั่งภาคขยาย จะเป็นท่อนะครับ ท่อแยกซ้ายขวานะครับผม ไดขับก็จะเป็นไดของ MOSFET นะครับผม ไดก็จะเป็นไดของวิทยานะครับผมไดของ ติดตัวแท่นมาจากโรงงานนะครับ ตัวนี้ใช้เป็น MOSFET ดำนะครับผม MOSFET จะอยู่ข้างๆนะครับ มาทางนี้ถ่ายให้เพื่อนๆดู MOSFET เนี่ยนะครับผมเป็น MOSFET นะครับผมไม่ใช่ไบโพล่านะครับเป็น MOSFET นะครับ แอมจะสูงกว่าไบโพล่านะครับผม ถ้าเทียบแอมกับไบโพล่าก็ ผม วัตต์สูงแอมสูงกว่านะครับเสียงก็จะใสกว่านะครับผมเสียงจะใสกว่าครับเบสก็นุ่มกว่าหนึบกว่านะครับ มีอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 คู่นะครับผมมีอยู่9คู่นะครับ เป็น MOSFET นะครับผมไม่ใช่ไบโพล่านะครับเป็น MOSFET ดำนะครับ แต่ว่าเบอร์อะไรมองไม่เห็นนะครับผมเพราะว่ามี C บังอยู่นะครับ ซ้ายขวานะครับฝั่งนี้อาจจะมืดนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูไดขับนะครับไดขับจะอยู่ข้างๆนะครับผม ตัวนี้เดิมๆนะครับ เดี๋ยวขอเอาไฟฉายแป๊บหนึ่งนะครับผมส่องดูเดี๋ยวจะให้ดูไดข้างนะครับผมไดจะอยู่ข้างๆนะครับ ไดจะเป็นของวิทยาซาวนะครับผมเป็นของติดโรงงานมานะครับติดเครื่องมานะครับผม ไดใหญ่นะครับ เป็นได MOSFET นะครับผม ตัวนี้ขับ 18 นะครับผมข้างละ 3-4 ดอกได้นะครับสบายนะครับ ขึ้นอยู่กับกำลังวัตต์ของดอกลำโพงนะครับ ก็ต้องดูวัตต์ของลำโพงด้วยนะครับผมข้างละ 3 ข้างละ 4 ได้นะครับ เดี๋ยวจะ test เสียงให้นะครับผม ตัวนี้หน้าแท่นสูง 7 นิ้วนะครับลึกประมาณ 20-22 นิ้วนะครับผม ความลึกนะครับ เดี๋ยวจะ test เสียงให้นะครับผม ตัวนี้ไฟจะเป็นไฟหยดน้ำนะครับฝั่ง A ฝั่ง B นะครับผม ไฟวิ่งจะสวยนะครับ test ฝั่ง A นะครับ โอ้ตัวนี้แรงมากนะครับผม ฝั่ง B นะครับผม ได้แรงมากนะครับผม ตัววิทยาซาว ไม่มีวัตต์ไม่มีรุ่นนะครับผม ก็เลยบอกไม่ได้นะครับแต่ว่าหม้อแปลงใหญ่นะครับ มี MOSFET ข้างละ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 คู่นะครับผม ตัว C นะครับผมลูกใหญ่4ลูกนะครับ ราคา 13,000 บาทรวมส่งนะครับผม เก็บเงินปลายทางบวกอีก200 บาทนะครับตัววิทยานะครับผม ตัววิทยากับตัวประดิษฐ์นะครับเก็บเงินปลายทางบวกอีกแท่นละ200 บาทนะครับ เพราะว่าน้ำหนักเยอะนะครับผม อาจจะต้องเหมารถไปส่งนะครับ หรือไม่ก็ลูกค้ามารับเองที่ศูนย์นะครับผม ศูนย์ขนส่งนะครับ ในตัว อำเภอนะครับผม ถ้าส่งถึงบ้านก็ต้องเหมารถนะครับผมเหมารถต่อจาก ตัวขนส่งนะครับผม ต้องจ่ายเพิ่มนะครับ เพราะว่าแท่นมีน้ำหนักนะครับผมหนักเกิน50 โลนะครับ แต่ว่าถ้าจ่าย ต้นทางก็ส่งถึงบ้านนะครับผมไม่ต้องเสียค่า ขนส่งไม่ต้องเสียค่าเก็บเงินนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องเสียค่าเหมารถนะครับ เพราะว่าแท่นน้ำหนักเกินนะครับ ของนิ่มเอ็กเพรสไม่รับนะครับผมน้ำหนักเกิน50 โลนะครับ วันนี้ก็มี power มา3ตัวนะครับผม3ตัว3แท่นนะครับ เป็น MOSFET 2แท่นนะครับผมแล้วก็ไบโพล่า1แท่นนะครับ มี EQ 2ตัวนะครับผมและ cross ตัวหนึ่งนะครับ สนใจชิ้นไหนก็โทรมาสอบถามก็ได้นะครับผมเบอร์โทร 0925094921 นะครับผม ร้านอยู่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับมาชมสินค้าได้นะครับผมมาก็โทร สอบถามนะครับผม มาถึงลพบุรีก็โทรสอบถามเส้นทางได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเจอกันใหม่นะครับผมเดี๋ยว ก็จะมีสินค้าเข้าเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ อ๋อ โทษทีนะครับผมเมื่อกี้ลืมให้ดูหลังแท่นนะครับ เรามาดูหลังแท่นก่อนนะครับผมหลังแท่นตัว 4,800 นะครับ เดี๋ยวขอถ่ายต่อเลยนะครับผมต่อจากคลิป เก่าเลยนะครับผม ตัวหลังแท่นตัวนี้เป็นตัว 4,800 นะครับผม ข้างหลังแท่นก็จะมีขั้วดำแดงนะครับเป็นทองแดงนะครับผมเป็นทองเหลืองนะครับเป็นขั้วทองเหลืองนะครับผม ดำแดงนะครับฝั่ง A ฝั่ง B นะครับผม สัญญาณเข้าก็จะมีเฉพาะแจ็คโฟนนะครับผมฝั่ง L ฝั่ง R นะครับ ตัว XLR ก็มีรูให้นะครับผมแต่ว่าต้องไปซื้อใส่เอานะครับ ต้องไปเพิ่มเอานะครับผมตัว XLR กับตัว Speakon นะครับ มีรูให้นะครับผม แล้วก็ไปเพิ่มเติมได้นะครับขายตามสภาพนะครับผม พอดีลูกค้ามาตีเทิร์นไว้นะครับ 4,800 บาทรวมส่งนะครับผมตัวนี้ขับ 18 ได้เหมือนกันนะครับผมหม้อแปลงใหญ่นะครับ ตัวหม้อแปลงลูกใหญ่นะครับผมขับ 18 ได้นะครับ ก็ขับได้กี่ดอกก็ขึ้นอยู่กับดอกลำโพงนะครับผมว่ากี่วัตต์นะครับ เราไม่สามารถบอกว่าได้กี่ดอกนะครับผมต้องดูขึ้นอยู่กับดอกลำโพงนะครับ ถ้าดอก พวก Challenger ก็ได้ค่าละ2นะครับผมดอก Challenger 650 นะครับ880 800 นะครับผมก็650นะครับได้ค่าละ2นะครับผม ตัวประดิษฐ์นะครับ ตัวประดิษฐ์มอดเฟสจานบินนะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูข้างหลังนะครับ ข้างหลังของประดิษฐ์นะครับผมก็จะมี XLR นะครับมีแจ็คโฟนนะครับผม ฝั่ง A ฝั่ง B นะครับ ขั้วลำโพงจะเป็นขั้วดำแดงนะครับผม ฝั่ง L ฝั่ง R นะครับ ต่อไปจะเป็นของวิทยานะครับผมวิทยาซาวนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับผม ตัววิทยาซาวก็จะมีน้ำหนักนิดนึงนะครับผม จะหนักนิดนึงนะครับ วิทยาสาวมี ขั้วนะครับผม XLR นะครับแล้วก็แจ็คโฟนนะครับผม ฝั่ง A ฝั่ง L ฝั่ง R นะครับฝั่ง R ฝั่ง L นะครับผม ขั้วลำโพงก็จะเป็นขั้วดำแดงนะครับ ฝั่ง A ฝั่ง B นะครับผม ข้างล่างจะเป็นฟิวส์ลำโพงนะครับผม ขวามือก็จะเป็นฟิวส์ AC นะครับ ตัวนี้สามารถ ใช้ปลั๊กได้นะครับผม ต่อปลั๊กไปใช้งานได้นะครับ ตัว C ลูกใหญ่มากนะครับผม ตัว C ลูกใหญ่มากครับ C ลูกนะครับผม ตัววิทยาเดิมๆนะครับผมเดิมๆยังไม่มีการดัดแปลงนะครับ MOSFET ก็มาจาก โรงงานนะครับผม ยังไม่มีการดัดแปลงเพิ่มเติมนะครับ ก็ ขอจบคลิปนะครับผมขอจบคลิปไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ